สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปดูดวงความรักคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็ของเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ก็อันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ ราชินีดาบ ใบที่สอง Temperance นะคะ เพจดาบนะคะ Emperor นะคะ หนึ่งไม้นะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มจากคนมีคู่แล้วนะคะ คนมีคู่แล้วเดือนนี้ก็ คิดว่า ก็อาจจะมีเรื่อง คือน่าจะมีปัญหาหรือมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง มีอุปสรรค มีเรื่องกันเล็กๆน้อยๆ มีเรื่องขัดแย้งกันอะไรประมาณนี้ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะว่าคือได้ ควีนดาบกับได้เด็กดาบอันเนี้ยก็คือมีดาบอะแต่มันไม่ได้จะเป็นปัญหาเยอะ หรือทะเลาะกันเยอะหรืออะไรเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่า ก็อาจจะทำให้เครียดบ้างนะคะ ได้ Emperor เนี่ยอาจจะมีแบบเครียดบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีเรื่องขัดแย้งหรือมีปัญหากันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ Temperance นั่นเนี้ย คือก็ปรับความเข้าใจกันปรับตัวเข้าหากันอะไรประมาณนี้แค่นี้ก็ไม่ได้คิดว่าเดือนนี้ คือก็เป็นเรื่องจุกจิกมากกว่า คือไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายๆไม่มีเรื่องอะไรร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับความรักนะ อันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ คนโสดก็เดือนนี้ก็มีโอกาส พบรักนะ พบรักพบได้คู่อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้หนึ่งไม้นะคะ แต่ว่าจะเป็นการเจอจากที่ทำงาน เกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ติดต่องานอะไรเงี้ย จะได้พบคู่จากอันนี้นะคะ มีเกณฑ์นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ Emperor เนี่ย คนที่เข้ามาก็มีโอกาสจะเป็นชาวต่างชาติ หรือไม่ก็คนที่ไม่อายุเยอะ อายุเยอะกว่าเรามากอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสใน Emperor เป็นคนที่แบบ อาจจะมีฐานะมีอำนาจด้วยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ Emperor นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ อีกอันนึงก็มีโอกาสที่ว่าจะเป็นคนเก่ากลับมาก็ได้นะคะ Temperance เนี่ย คนรักเก่าแฟนเก่ากลับมา ติดต่อกลับมาหรือกลับมาคบกับเราอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสนะเดือนนี้นะคะสำหรับคนโสด ก็โอเคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ